สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดิน ติดคลอง อีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินติดคลองแปลงนี้มีทั้งหมด 5 ไร่ 1 งาน 44 ตารางวา เป็นโฉนดคุดแดง นะครับ เขาขายอยู่ที่ไร่ละ 1,250,000 บาท ราคาต่อรองได้ พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเรานี่แหละครับ ส่วนด้านหน้าติดคลองแบบนี้ นะครับ คลองนี้น้ำไม่แห้งนะครับ พื้นที่แปลงนี้น้ำไม่แห้งเพราะเป็นคลองส่งน้ำของตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก พื้นที่นั้นด้านหน้าเป็นคลอง แต่ทางเจ้าของที่เขาได้ทำทางเข้าเอาไว้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางที่เขาทำเอาไว้นี่กว้าง 8 เมตรนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ วางท่อทำทางข้ามมาในที่เรียบร้อยแล้ว ด้านหน้าก็คือวิวเขานะครับ ก่อนจะถึงวิวเขานั้นก็จะมีทุ่งนา เวลาทำข้าวจะสวยมากเลยครับ สลับกับ วิวเขา พื้นที่แปลงนี้นั้นหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นะครับ ส่วนที่เราเห็นนั่นคือเขาใหญ่อยู่ทางทิศตะวันออก แล้วด้านหน้าก็ยังมีคลองนะครับ เป็นคลองส่งน้ำ ทำทางข้าม เข้าไปในแปลงเป็นที่เรียบร้อย ในแปลงนี้ ไม่ได้ทำอะไรเอาไว้นะครับ เจ้าของไม่ได้ทำอะไรไว้เลย คนข้างๆเขาก็มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันอยู่ในแปลงนี่แหละครับ พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ พื้นที่แปลงนี้ไม่เปี่ยวนะครับ ห่างจากอำเภอบ้านนาประมาณ 15 กิโลนะครับ มันเข้าซอยมา แต่ถึงว่าจะเข้าซอยมานั้นก็เป็นถนนลาดยางไม่เปี่ยวนะครับ พื้นที่แปลงนี้เขตติดต่อกับตำบลชะอมนะครับ พื้นที่แปลงนี้เขตติดต่อกัน ท่านใดที่มองหาพื้นที่แปลงเล็กๆไม่ใหญ่มาก 5 ไร่นี้เราก็สามารถแบ่งกันได้นะครับ เพราะว่าหน้ามันกว้าง พื้นที่แปลงนี้นั้นหน้ากว้างอยู่ประมาณ 70 เมตรน่าจะได้นะครับ น่าจะเกินด้วยซ้ำไปนะครับ น่าจะเกิน 70 เมตร นะครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวนะครับ มีเพื่อนบ้าน พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ไม่เปลี่ยวนะครับ พื้นที่แปลงนี้มีเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมาย ส่วนในแปลงก็ไม่ได้ทำอะไรเอาไว้นะครับ เดินทางจากกรุงเทพมาไม่ไกลแล้วครับไม่ถึง80กิโลนะครับจาก กรุงเทพมาตำบลเขาเพิ่มเลยนะครับ พื้นที่นี้สวยนะครับ เราก็มาปรับปรุงแล้วก็ทำเป็นสวน เกษตรก็สวยงามนะครับเพราะว่า พื้นที่นี้นอกจากจะพื้นที่เสมอแล้วด้านหน้ามีคลองแล้ว มีน้ำมันก็ไหลลงคลองหมดแล้วครับ ด้านหน้าก็ยังมีวิวเขาให้เราเห็นอีกนะครับ พื้นที่ไม่ได้ปลูกอะไรไว้เลยครับเป็นทุ่งนา นะครับเป็นทุ่งนา ตอนนี้เขา เอาควายมาเลี้ยงเอาวัวมาเลี้ยงนี่แหละครับ มีทั้งหมด5ไร่1งาน44ตารางวานะครับ เขาขายอยู่ที่ ไร่ละ 1,200,000 บาท 1,250,000 บาทนะครับ <coughs> มันมีหลายแปลงเลยพูดผิดพูดถูกไปหมดเลยครับ พื้นที่มีทั้งหมด5ไร่1งาน44ตารางวา เขาขายอยู่ที่ไร่ละ 1,250,000 บาทนะครับเป็นโฉนดคุดแดง ตรงนี้เป็นคลองส่งน้ำนะครับน้ำไหลทั้งปีเลยครับนี่ ถ้าเราทำการเกษตรเราก็ต่อปั๊มเอาไปรดน้ำต้นไม้ในแปลงของเรา ไม่ต้องไปขุดบ่อไม่ต้องไปเจาะบาดาลแล้วครับให้เปลืองพื้นที่ เพราะคลองส่งน้ำเรามีน้ำตลอดทั้งปีอยู่แล้ว และไอ้ส่วนที่ติดกับ คลองส่งน้ำด้านหน้า ก็ยาวนะครับยาวเต็มพื้นที่แล้วนี่แหละครับ แต่ดีที่ว่า เจ้าของที่นั้น ได้ทำทางเข้าแปลงเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย แล้วเขาก็ทำทาง ตรงไปด้านหลังเนี่ยครับทำไปสุดที่เขานั่นแหละครับ เผื่อเราจะถมดินปลูกบ้านเราก็ไม่ต้องทำนะครับเพราะนี่เขาจะทำทางเอาไอ้หินกากทรายมาลงไปสุดที่ ก็สุดกอไผ่นะครับ จากหลักตรงนี้ครับเนี่ย ยาวไปสุดแล้วครับแล้วก็จะมาสุดนู่นแล้วครับ ตามทิวกอไผ่ไปหามุมกอไผ่นะครับ แล้วก็เลื่อยมาตามที่เขาปลูกไม้เนี่ยครับ มานี่แล้วก็มาบ้านมาเป็นเพื่อนบ้านเราเนี่ยครับมานี่ แล้วก็ถึงคลองเลยนะครับ พื้นที่สวยนะครับสำหรับท่านใดที่มองหา พื้นที่เอาไว้สร้างบ้านนะครับ ด้านหน้าก็คือวิวเขาใหญ่ แล้วนอกจากจะมีวิวเขาใหญ่แล้วพื้นที่เรานั้น ด้านหน้าติดถนนลาดยาง นะครับ ที่วิ่งไปนี่ก็จะไปอำเภอบ้านนา ไปโรงเรียนเตรียมไปนครนายกไปจปรเนี่ยแหละครับวิ่งไปเนี่ยครับจะเจอสี่แยกเลี้ยวซ้ายไปโรงเรียนเตรียมนะครับเลี้ยวขวาก็ไปเส้นแก่งคอยบ้านนา วิ่งตรงไปก็ไปบ้านนาได้เหมือนกันนะครับวิ่งไปนี่ประมาณ1 กิโลจากลาดยางเนี่ยนะครับ พื้นที่เราติดถนนลาดยางเลยนะครับ พื้นที่มีทั้งหมด 5 ไร่ 1 งาน 44 ตารางวา ด้านหน้าติดคลองนะครับ เขาขายอยู่ที่ไร่ละ 1,250,000 บาทเป็นโฉนดคุดแดง พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก พื้นที่นี้วิวเขาใหญ่วิวเขาเล็กล้อมรอบด้วย360 องศานะครับ สนใจนัดดูที่ได้ทุกวันนะครับ หรือโทรมาปรึกษาที่ดินแปลงนี้ก่อนก็ได้ที่เบอร์ 089 086 3989 น้ำไฟครบนะครับพื้นที่แปลงนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณโทรศัพท์มีครบทุกอย่าง นะครับ